สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับมาถึง EP ที่ 14 ถึง 24 EP ที่ 2 นะครับบรรทัดที่ 14 ถึง 24 ของลาย กลองยาวนะครับของครูทองใสทับถนนนะครับผมก็ง่วงแล้วนะครับกะว่า EP นี้ EP สุดท้ายแล้วนะฮะจะนอนแล้วนะครับ นะฮะวันนี้เฝ้าระวังน้ำท่วมนะครับน่าจะไม่ท่วมแล้วนะฮะตาปือแล้วจะหลับนะครับ <laughs> นะฮะอ่ะ บรรทัดที่ 14 นะครับมีลาโดมีโดเลลาโด ซอนมีเลมีซอนโดมันก็เล่นบนฮะ นะครับมีลาโดมีโดเลลาโด ซอนมีเลมีซอนโดไวไปหรือเปล่านะฮะ ต่อไป 15 นะครับมีโดมีโดเลลาโด เลมิฮะก็คือกดควบมีนะครับกดเลแล้วก็กดตัวมีมี มีลาโดมีโดมีโดเลลาโดจะมิโดเลยก็ได้ครับมิโดมิโดเลลาโดหรือมิลาโดมิโดเลลาโดก็ได้ครับโดเลมีเลมีซอนมีซอนเลมีซอนมีลา ครับโดเลมีเลมีซอนมีซอนเลมีซอนมีลา เล ลาลาเลทีทีเลลาลาทีซอนทีซอนลาทีซอนทีลาซอนมี มีโดมิโดเลลาโดเหมือนแรกอะตอนแรกที่ผมสอนนะครับเลลาโดนะครับแล้วก็ซอนซอนเห็นไหมเหมือนเดิมฮะซอนลาซอนมีเลมีเลโดโดเลซอนมีลาซอนมีเลมีเลโดนะครับ บรรทัดที่เมื่อกี้โอ้โห15 16 17เลยนะครับเอาใหม่นะฮะบรรทัดที่15นะครับ ต่อบรรทัดที่16ครับพอลามันก็คือมันต่อเนื่องครับบรรทัดที่16ลาลาเลทีทีเลลาลาที่ซอนที่ซอนลาที่ซอนที่ลาซอนมีมีโดมิโดเลลาโดซอนมี ซอนลาซอนมีเลลาเลโด นะครับกลับมาบรรทัดที่17เลยนะฮะเห็นไหมฮะ ลาโดมิโดเลลาโด17นะฮะลาโดมิโดเลลาโดซอนซอนซอนลาซอนมีเลลาเลโด ซอนลาซอนมีเลมีเลโดโดเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโดนี่คือบรรทัดที่17ต่อไปบรรทัดที่18ครับฟา ฟาเลฟาลาฟามิเลทีเล มิเลทีเล มิเลทีเลอีกทีนะครับ18ฟาเลฟาลาฟามิเล ทีเลมีเลทีเลมีเลทีเลต่อไป19ครับฟามีเลฟาลาฟามีเลฟาเลมี ทีเลมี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 นะครับฟามีเลฟาลาฟามีเล ฟาเลมี ทีเลมี ทีเลมีทีเลมีทีเลมีประมาณนี้นะฮะบรรทัดที่20ครับ ลาซอนลามีเลโดเลมีลาซอนลามีเลโดเลมีลามีซอนมีเลมีซอนมีลามีซอนมีเลมีซอนมีมันก็วนเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ต่อไปบรรทัดที่21ครับ มีลาโดมีโดเลลาโด ซอนมีเลมีซอนโดเห็นไหมฮะ มีลาโดมีโดเลลาโด ซอนมีเลมีซอนโด22ครับ โดมีโดเลลาโด เด โดมีโดเลลาโด เด โดมีโดเลลาโด โดเลมีเลมีซอนมีซอนเลมีซอนมีลา เหมือนเดิมนะฮะ ลาบรรทัดที่23ต่อนะครับลาลาเลทีทีเลลาลาทีซอนทีซอนลาทีซอนทีลาซอนมี มีโดมีโดเลลาโดนะครับ ลาโด ลาโดมีโดเลลาโดซอนซอนซอนลาซอนมีเลมีเลโดโดเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโด นะครับก็ประมาณนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวลองเริ่มแรกนะครับ เดี๋ยวลองเริ่มแรกนะครับ เลลาโด ซอนมีเลมีซอนโด เลโดมีโดเลลาโดโดโดเลมีเลมีซอนมีซอนเลมีซอนมีลา เล ลาลาเลทีเลลาลาทีซอนลาลาเลทีเลลาลาทีซอนทีซอนลาทีซอนทีลาลามี มีโดมีโดเลลาโดเลโดมีโดเลลาโดซอนซอนซอนลาซอนมีเลลาเลโดซอนลาซอนมีเลมีเลโดโดเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโดซอนเลฟาลาซอนลาเลทีเลมีเลทีเลมีเลมีเลฟาเลฟาลาซอนลาเลซอนมี ทีเลมี ทีเลมีทีเลมีทีเลมีลาซอนลามีเลโดเลมีลาซอนลามีเลโดเลมีลาเมซอนมีเลมีซอนมีลามีซอนมีเลมีซอนมีมี โดมิโดเลลาโด ซอนมีเลมีซอนโด ซอนมีเลมีซอนโดมีโดมิโดเลลาโด มีโดมิโดเลลาโดโดโดเรมีเรมีซอนมีซอนเรมีซอนมีซอนเหมือนเดิมไหมครับ ลาทีเลลาลาที่ซอนที่ซอนลาที่ซอนที่ลาที มีโดมิโดเลลาโด เลโดมิโดเลลาโดโด มีโดมิโดเลลาโดนะครับเลลาโดมิโดเลลาโดซอนซอนซอนลาซอนมีเลลาเลโดโดเลซอนมีลาซอนมีเลลาเลโดฟาลาฟานานาตานาอันเดเดดันตาเดดันตาเดดันดันเดเดดันเดเดเดดันเดเดดันเดเดเดดันเดเดดันเดเดเดดันก็ไปเรื่อยนะวนไปวนมานะครับ ที่ผมแกะก็คือผมแกะตามที่ครูเขาเล่นไว้นะครับแต่ว่าจริงแล้วมันก็วนอยู่แค่นี้ครับนะลูกบนนะลูกใหญ่นะครับกลาง ลูกน้อยใหญ่กลางน้อยใหญ่กลางน้อยทำเพลงเดี๋ยวจะมีทำเพลงก็คือเอาเพลงลูกทุ่งนะครับหรือเอาลายเกี่ยวกับไทยดำลำพันธ์นะบัวตูมบัวบานนะครับเข้ามาสอดเข้ามาแทรกแค่นั้นเองนะครับก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปฝึกดูนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับง่วงนอนแล้วดูตานะครับสวัสดีครับ